ย หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ขนลุกไหมครับ ขนลุกไหมผมยังขนลุกท่านไม่ขนลุกมั้งเลยครับ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทน ได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ คิดถึงแม่ สี่มุ่งไฟเล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษา วัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตย ของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมาย ไทย เก้าปฏิบัติ ตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียง เรียนชีพ ได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสองใสคิดอะไร ให้ส่วน รวม ค่านิยมของคนไทยสิบสองประการทุกสถานต้องทำต้องนำไปปฏิบัติ เดี๋ยวอาจารย์นะมาใกล้ๆผมเลยฮะอาจารย์ครับ ผมขอแดนเซอร์วิทยากรสองท่านครับอ่ามือสูงกับผมหน่อยชายจริงหญิงแท้นะครับแล้วก็มาให้กำกับผมเครื่องดนตรีผมคนหนึ่งมาหมดเลย